สวัสดีครับ ตอนเช้า เช้าวันอาทิตย์เนาะ วันนี้ก็จะเดินทางกลับบ่อวินนะครับ เดี๋ยวอะไรกินก่อนนะครับ มีอะไรกันบ้าง เมื่อวานซื้อเนื้อมานะครับ แต่ว่าเอาเข้าห้องฟิต แล้วมันแข็ง เอามาแช่น้ำแล้วมันเหมือนไม่สดนะครับ นะ เสียดายเนาะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ มา เรามาดูกัน มีอะไรบ้างวันนี้ ฮะ
สูตรบุรีรัมย์แน่นอน
สูตรบุรีรัมย์แน่นอน นะ ชิมดูดิ
ลืมก็
เออ
โอ้ แซ่บอร่อย
ก็
แซ่บแล้ว
ไหนดูหน้าหน่อย แซ่บอร่อยไหม
แซ่บอร่อย
แซ่บอร่อย นี่ครับทุกคน โอ้ย แม่ผมแกไม่กินเนื้อนะครับ แกพระโพธิสัตว์
ไม่ชอบเฉยๆ ดอก
เออ
แต่เกิดมาไม่เคยกิน
ไป หาข้าวกินกัน
กินแต่หมู
อ่ะ กินข้าวเช้า เพื่อนๆ กินข้าวกับพ่อนะครับวันนี้ คั่วเนื้อ สูตรบุรีรัมย์ <laughs> อร่อยครับ เจริญอาหาร